สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่าน ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญนะครับ ก็จะเป็นระบบควบคุมอันดับ 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้โปรแกรม MATLAB กับการพลอตกราฟนะครับ ผลตอบสนองเชิงเวลาต่อสัญญาณ Input แบบขั้นบันได 1 หน่วยนะ ดังนั้นนะครับ Input ของเราก็จะเป็นสัญญาณขั้นบันไดนะครับ ซึ่งมีขนาดเท่ากับ 1 นะครับ ยาวไปตลอดกาลเลย แล้วเราก็มาดูว่า สัญญาณที่ออกมาจาก System นะครับที่เป็นระบบอันดับ 2 เนี่ย มันจะมีปรากฏการณ์แบบไหนนะครับ ที่เคยได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว ทีนี้เรามาดูใน MATLAB นะครับ ผมจะยกประมาณ 2 ตัวอย่างนะ โดยมีค่า damping ratio นะครับที่โอเคโอเคนะครับ เช่น 0.6 นะครับ ดีๆ อันหนึ่งเลย และก็ค่า damping ratio ที่ไม่ค่อยจะดีประมาณ 0.2 อ่ะ 0.2 แล้วกัน แล้วเราก็มาเทียบดูว่า damping ratio เนี่ย เมื่อนำมาพลอตในโปรแกรม MATLAB แล้วเนี่ย ที่แตกต่างกันเนี่ย ส่วนอื่นๆเหมือนกันหมดนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับCtrl Shift H ตอนนี้สกรีนหน้าจอน่าจะมาแล้วนะครับ นี่ก็คือหัวข้อที่เราจะใช้เรียนในวันนี้นะครับ ก็คือ MATLAB Second Order System นะครับ หรือว่าระบบอันดับ 2 นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาดูรูปแบบมาตรฐานของระบบอันดับ 2 ก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับ รูปแบบมาตรฐานเนี่ย ก็จะต้องเป็น transfer function นะครับ โดยให้ output คือ CS นะครับ ส่วนด้วย input นะครับ ก็คือ RS นะครับ อันนี้คงทราบกันดีแล้วนะ จะเป็นอักษรอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแค่ว่านิยมใช้กันนะครับ ก็คือ CS ส่วน RS นะครับ เป็นตัวแทนของ transfer function นะครับ รูปแบบมาตรฐานของมันนะครับ ก็จะเป็นโอเมก้านะครับ โอเมก้า n square นะครับ หรือโอเมก้ายกกำลังสองนะครับ เฉพาะพจน์เศษนะครับ มีแค่นี้นะครับ และพจน์ส่วนครับเป็น s ยกกำลังสองบวก2เซตาโอเมก้า n ครับ ยาวหน่อยนะ s บวกโอเมก้า n square นะครับ แบบนี้ครับ นี่คือแบบฟอร์มมาตรฐานของ ระบบ อันดับ2นะครับโครงสร้างจะเป็นอย่างนี้ ข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือ โอเมก้า n ยกกำลังสองนะครับในพจน์เศษและโอเมก้า n ยกกำลังสองในพจน์ของส่วนนะครับซึ่งเป็นลำดับสุดท้ายของกลุ่มพจน์ในพจน์ส่วนนะ จะเหมือนกันนะครับ วิธีสังเกตนะครับและ ตรงพจน์กลางของพจน์ส่วนนะครับก็คือ2เซตาโอเมก้า n โอเมก้า n ตัวนี้ไม่ได้ยกกำลังสองนะครับ ฉะนั้นค่ามันจะต้องถอด root ออกมานะครับสมมติว่าตรงนี้เป็น25นะครับมันคือโอเมก้า n กำลังสองแล้ว ดังนั้นโอเมก้า n เฉยๆก็ต้อง ถอด root นะครับก็คือ5นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบมาตรฐานเลยนะครับ ซึ่ง พอเวลาเราจะพอตในโปรแกรม MATLAB นะครับเดี๋ยวผมขอ Copy วาง อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ผมวางเหมือนกันเลยนะครับทีนี้ผมขอยกตัวอย่างแรกนะครับผมชื่อว่า G1 แล้วกัน G1 G1S นะครับ เป็นระบบ อันดับ2ระบบหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะใช้ในการพิจารณานะครับโดยให้ Input นะครับก็คือ RS นะครับและ Output คือ CS นะครับ ผมให้ โอเมก้า n นะครับคือ5นะครับดังนั้น5ก็จะเป็น5ยกกำลัง2แบบนี้ป่ะ นะครับดังนั้นโอเมก้า n ตรงนี้ก็จะเป็น5ยกกำลัง2ได้เช่นกันใช่ไหมครับ ก็เป็น5และก็ ยกกำลัง2นะครับ บางครั้งเราก็จะใช้5 5 25ไปเลยนะครับแต่ท่านจะต้องระลึกรู้อยู่เสมอนะครับว่ามันคือ ยกกำลังสองอยู่นะครับดังนั้นโอเมก้า n นี้มันก็คือ5นั่นเองจริงไหมครับและ เซตาผมกำหนดให้นะครับเซตาเท่ากับ 0.6 ครับ เพราะว่าง่ายดีเพราะว่า 0.6 ถ้าไปคูณ5มันได้ 3.0 ไงมันคูณง่ายไม่มีอะไรนะครับแล้วก็เป็น ค่า damping ratio ที่นิยมนะครับค่า damping ratio ที่ผม เคยสอนไปนะครับถ้าใครไม่ทันนะครับลองไปดูใน คลิปที่ผมเคยสอนมาก่อนนะครับหรือว่าในเพจของ Facebook ก็ได้ damping ratio เนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าผลตอบสนองของระบบอันดับ2จะเป็นยังไงนะครับซึ่ง เคสแรกก็คือค่า damping ratio นะครับอยู่มากกว่า 0 แต่ไม่ถึง 1 ครับดังนั้นก็จะเป็น 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 นะครับ แต่ไม่ถึง 1 นะครับก็จะเป็น 0 จุดกว่าๆเหล่านี้นะครับมันจะเป็น ค่าโพเชิงซ้อนแบบ conjugate กันนะครับเป็นภาษาไทยนะครับมีศัพท์โหดๆนะครับเรียกแล้วไม่ค่อยน่าฟังก็คือสังขยุกเชิงซ้อนนั่นแหละอันเดียวกันกับคำว่า conjugate นะมันจะเป็น pole คู่ครับแต่ว่ามันอยู่ในระนาบเชิงซ้อน มันก็เลยมีปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิด พฤติกรรมนะครับในลักษณะที่มีการกระเพื่อมนะครับของสัญญาณ output นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพลอตให้ดู สภาวะดังกล่าวนะครับคือค่า damping ratio เนี่ยอยู่มากกว่า 0 แต่ไม่ถึง 1 เนี่ยเราจะเรียกว่า under damp นะครับ under damp ภาษาไทยเรียกว่าหน่วงขาดนะครับ แปลทื่อๆนะ <laughs> ต่อมานะครับ damping ratio เท่ากับ 1 นะครับเราจะเรียกว่า critical damp นะครับ หน่วงวิกฤตนะครับสำหรับภาษาไทยและ damping ratio มากกว่า 1 เป็นต้นไปเราจะเรียกว่า over damp นะครับหน่วงเกินนะครับเราเหล่านี้นะครับที่นิยมใช้กัน แต่ปัญหาที่เราจะเจอนะครับในการแก้ปัญหาระบบอันดับ 2 ที่นิยมเลย ก็คืออยู่ในเคสที่ชื่อว่าเคสแรกนั่นแหละที่เรียกว่า under damp หรือที่เรียกว่าหน่วงขาดนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับค่า damping ratio ที่ผมใส่ตอนนี้ก็คือ 0.6 แน่นอนครับมันก็คือเคสที่ชื่อว่า under damp นะครับหรือหน่วงขาด ซึ่งผลตอบสนองมันจะมีการสวิง มีการเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า overshoot ขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ และระบบที่ 2 ครับ ระบบที่2อ่ะผมขอใส่ต่อเลยนะครับ ระบบที่2ลากขึ้นมานะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ ผมเปลี่ยน damping ratio เป็น 0.2 ครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับ 5 นี่คือ omega n เฉยๆนะครับ ยังไม่ยกกำลัง2ถอด root มาจาก omega n ยกกำลัง2นะครับ ได้ 5 นะครับ มันก็เลยลงตัวดี ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันแบบเร็วๆนะครับ2คูณ 0.6 คูณ 5 เรามาดูกันทีละพจน์นะ 0.6 คูณ 5 ได้ 3.0 3.0 คูณ 2 ได้ 6 นะครับ พจน์นี้ก็เลยเหลือในรูปแบบง่ายๆที่เรียกว่า 6s นะครับ และต่อมาครับพจน์ล่างสุดนะครับคือ g2 ลืมแก้เป็น g2 นะครับ g2 นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเปลี่ยนไปแค่คือค่า damping ratio ใช่ไหมครับ เป็น 0.2 ดังนั้น 0.2 คูณ 5 ได้ 1.0 ใช่ไหมครับ 1.0 คูณ 2 ได้ 2 เหมือนเดิม ดังนั้น พจน์กลางนะครับ มองแบบรวมๆก็คือ 2s นะครับ เอาละครับ พอเวลาเราไปพลอตใน MATLAB นะครับ ผมขอสรุปตรงนี้ให้ไวๆไปเลยแล้วกันนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับพจน์เศษนะครับ พจน์เศษเนี่ยมันมีภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า numerator นะครับ numerator เนี่ยเดี๋ยวแก้ไขกันอยู่ตรงนี้ numerator นิยมย่อว่า num หรือเรียกทับศัพท์เลยว่า num นะ <laughs> num นะครับ และพจน์ส่วนนะครับ denominator นะครับ เราใช้ 3 คำแรกครับ เราย่อมันว่า den นะครับ ดังนั้นเนื่องจากว่ามันเป็น g1 นะครับ ระบบแรกผมขอใช้ว่า num 1และ den 1อันนี้สำหรับในการพลอตใน MATLAB นะ ต่อมานะครับ เช่นกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเปลี่ยนจาก num 1ส่วนด้วย den 1เป็น num 2ส่วนด้วย den 2 เพื่อจะได้รู้ว่ามันคนละระบบกันนะครับ และผมก็ แทนค่านะครับในพจน์ของเศษนะครับ 25 นะครับ คือ วงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ และเขียนว่า 25 ครับ เดี๋ยวผมขอ ย่อลงมาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเริ่มล้นแล้วผมขอย่อเหลือสัก 20 สิเผื่อเห็นชัดขึ้นโอเคนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาในการกรอกนะครับ ในโปรแกรม MATLAB นะ ตั้งแต่พจน์นี้ไปมันคือ MATLAB นะ num 1นะครับ ผมขอใช้ตัวแทนคือวงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ 25 ครับ นะครับ ส่วนนะครับก็คือสัมประสิทธิ์ตรงนี้คือ1นะครับ1 6 แล้วก็ 25 ครับ วงเล็บสี่เหลี่ยมนะ พิมพ์ 1 นะครับ ขอเว้นวรรคด้วยนะ 6 ขอเว้นวรรคนะครับ 25 นะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ โปรแกรม MATLAB นะครับ แสดงผลทุกๆในการสร้างตัวแปรนะครับ คุณก็เพียงใส่ semicolon ครับ ลงท้ายไป มันก็จะไปบรรทัดถัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ และในส่วนของระบบที่ 2 นะครับ คือ G2 นะครับเดี๋ยวดูนะครับ G2 นะครับ พจน์เศษนะครับ num 2ก็คือ 25 เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ใส่วงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วพิมพ์ว่า 25 นะครับ พร้อมกับใส่ semicolon นะครับ ลงท้ายในโปรแกรม MATLAB นะครับ และพจน์ส่วนครับก็คือ 1 นะครับ แล้วก็เคาะเว้นวรรคนะครับ แล้วก็ 2 แล้วก็เคาะเว้นวรรค 25 ครับนะครับ อย่าลืมใส่ semicolon ครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะนำ สิ่งนี้นะครับ และสิ่งนี้นะครับ นำไปสร้างเป็นตัวแปรใน MATLAB ครับ ผมขอเปิด MATLAB ครับ MATLAB นะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง System แรกก็คือ G1 นะครับ G1 G1 มาเลยครับ num 1เท่ากับ 25 นะครับ semicolon ครับ และ then 1นะครับ then 1เท่ากับ 1 เคาะเว้นวรรค6เคาะเว้นวรรค25 และก็ semicolon นะครับ การเติม semicolon ก็เพื่อให้ run ในบรรทัดต่อไปเลยนะครับ แต่ว่ามันสร้างตัวแปรเก็บไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ใน workspace เห็นไหมครับ เห็นไหมครับสำหรับ num 1ก็คือ 25 นะครับ เนื่องจาก 25 มันมีพจน์เดียว เขาก็มองเป็นค่าคงที่ค่าเดียวนะครับ ส่วน then 1นะครับ มันเป็น ลักษณะของ พหุนามนะครับ ยกกำลังสองนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่อันดับ 2 อันดับ 1 อันดับ 0 นะครับ คือสัมประสิทธิ์หน้าตัว s นะครับ 1 6 25 ครบนะ โอเคครับ ต่อมาครับ สร้าง transfer function ของ g1 ครับ พิมพ์ไปเลย g1 นะครับ เท่ากับ tf นะครับ คือคำสั่งสร้าง transfer function และใช้วงเล็บนะครับ num 1 comma num 2 num 1 then 1 then 1ขออภัย then 1เป็นอันเรียบร้อยครับ รูปแบบนี้นะครับจะทำให้ได้ transfer function นะครับที่ชื่อว่า g1 นะครับประกอบด้วยเศษ 25 ส่วน s กำลัง2บวก 6s บวก 25 ครับ ลองดูครับ enter ครับ ไม่ต้องใส่ semicolon ลงท้ายนะครับ เพราะว่าจะได้แสดงผลให้ดู เห็นไหมครับ ถูกต้องเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับ จริง ๆ แล้วตอนนี้เราสามารถพอตกราฟได้แล้ว แต่เราจะพอตได้แค่ G1 ตัวเดียวนะครับ โดยการคลิก G1 ให้ Active ครับ พารามิเตอร์ G1 Active แล้วนะครับ และไปดูแท็บ Plot ครับ เลือก Step Plot ครับ เพราะว่าเราต้องการป้อนสัญญาณ Input เป็น Unit Step เราก็ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับ ขณะนี้ผลการ plot ก็จะแสดงออกมานะครับ โดยคำสั่งนะครับ plot นะครับ ภาพที่ได้นะครับก็จะมีข้อสังเกตนะครับ ก็คือเกิด overshoot นะครับ overshoot ก็คือการสวิงนะครับ การกระเพื่อมนะครับ การกระเพื่อมแล้วก็เกิดการเลย set point ที่คุณต้องการนะครับ set point ที่คุณต้องการคือ 1 แต่มันเลยไปไง เราเรียกสิ่งนี้ว่า overshoot ครับ overshoot จะมองจากเกิน 1 ไปว่าเท่าไหร่นะครับ บางครั้งเราใช้เครื่องมือช่วยได้นะครับ โดยการคลิกขวาครับ characteristic นะครับ แล้วก็เราก็ดูนะครับว่า peak response คืออะไร peak ก็คือ overshoot นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งนี้เมาส์คลิกก็ได้ครับ มันก็จะบอกนะครับว่า peak amplitude คือ 1.09 หมายความว่ามันเกิน 1 ไป 0.9 นั่นเอง คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็น 9.48 ไม่มีอะไรครับ ก็คือเอา 1.09 เนี่ย เอามาลบนะครับ กับขนาดที่ตั้งแต่เลย 1 ไปจนถึงตรงนี้ก็คือ 0.9 นั่นเอง ลบกันได้เสร็จก็คือ 0.9 กว่านะ เอาไปคูณ100ครับ ก็จะได้เปอร์เซ็นต์นะครับ maximum overshoot นะครับ ก็คือ 9.48% นะครับ เปอร์เซ็นต์ overshoot เราก็มาดูนะครับว่าเวลาที่มันก่อให้เกิดจุดสูงสุดเนี่ย มันคือเวลาที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ดู time เท่าไหร่ครับ 0.783 มองลงมา เห็นไหมครับ ตำแหน่งตรงนี้คือ 0.783 mark ให้เรียบร้อยเลย เห็นไหมครับ ต่อมาเราใช้เครื่องมือตัวอื่นได้อีกที่ characteristic setting time setting time คือเวลาที่มันเริ่มไม่แกว่งไปมากกว่า 0.3% อ่ะบวกลบ 3%หรือบวกลบ 4%อยู่ที่เราอะนะก็ดูนะครับ อยู่ที่โปรแกรม MATLAB ที่เรา fix ไว้นะครับ เราสามารถ config ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราใช้ default เขาก็บอกว่ามันเริ่มเข้าสู่ setting time เนี่ยคือตั้งแต่เวลาที่ 1.19 วินาที เขาจะไม่ได้บอก amplitude เห็นไหมครับ ก็เพราะว่าอะไรครับ ก็เพราะว่าการกระเพื่อมของมันเนี่ยในบริเวณขนาด1เนี่ย มันกระเพื่อมไม่เกินไปกว่านี้แล้ว เมื่อเริ่มเข้าสู่ตรงนี้ไปแล้วเนี่ย เมื่อเริ่มเข้าสู่เวลานี้ไปแล้วเนี่ย มันจะไม่มีการกระเพื่อมเกิน หรือว่ากระเพื่อมขาดไปกว่านี้แล้ว เห็นไหมครับ มันจะเป็นขอบเขต และก็อีกค่าหนึ่งครับที่ชื่อว่า steady state ครับ steady state คือสภาวะคงตัว สภาวะคงตัวก็คือมันต้องเข้า1ใช่ไหมถ้ามันลู่เข้ามันต้องเข้า1มันเข้าที่เวลาสุดขอบกราฟพอดีครับ คือ 1.6 เนอะนะครับ ก็แปลว่ามันเข้าสู่ค่าที่ต้องการแล้วก็คือที่ 1.6 วินาทีนะครับ หรือเราเรียกมันว่า final value final final แปลว่าสุดท้ายนะครับ value แปลว่าค่า ค่าสุดท้าย ภาษาไทยแปลไม่ผิดครับ ค่าสุดท้ายก็คือเป็น 1 ไปตลอดกาลครับ นับจากนี้ไปจนถึง infinity ครับ จะเป็น 1 ตลอดครับ ยกเว้นโดนกวนนะ โดนกวนก็คือโดน disturbance โดน noise ก็อาจจะมีการกระเพื่อมครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือ G1 ครับ อีกค่าหนึ่งชื่ออะไรเอ่ย อีกค่าหนึ่งชื่อ rise time rise time ก็คือเวลาพุ่งขึ้นนะครับ อยู่ที่โปรแกรมกำหนดครับ โปรแกรมนี้กำหนดไว้นะครับว่า rise time อยู่ที่ 0.371 นะครับ ก็คือ 0.371 วินาทีเนี่ยมันคืบหน้าไปนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะครับ บางตำราก็บอกว่าคืบหน้าไป 50%นะแล้วแต่นะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ default มันเซตไว้ที่นี่นะครับ คุณสามารถแก้ไขได้นะครับ เอาละครับ ทุกค่าให้หมดแล้วนะครับ คุณอยากจะให้มันหายไปนะครับ ก็หยุดการ active มันแต่ละค่านะครับโอเคสำหรับผมนะ ผมชอบใช้วิธีใช้เมาส์คลิกลากครับติ๊กไปสักจุดเห็นไหม amplitude แล้วผมก็เขยื้อนไป ก็ไม่ให้มันมี snap นะ ถ้ามี snap มันจะข้ามจุดก็ดู amplitude 1.9 เฮ้ยมันใช้เวลาพักหนึ่งเลย มันจะอยู่บริเวณราวๆเนี้ยช่วง 0.6 วินาทีถึง 0.8 วินาทีเห็นไหมก็ดูใช้เวลาตัวไหนก็อยู่ที่คุณเห็นไหมครับ มองจากสายตาแล้วมันก็จะอยู่บริเวณนี้ก็ใกล้เคียงเห็นไหมครับ อันนี้จุดหนึ่งนะครับ คุณสามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ หรือคุณจะเพิ่มอีกจุดก็ได้ โดยการคลิกไปที่เส้นเลย มันก็มาอีกเห็นไหมก็เอาไว้ใช้ในเวลาคำนวณนะครับ มันก็จะบอกพิกัด x y อ่ะนะแกน x แกน y ว่ายังไงนะครับเนี่ยคลิกได้หมดนะครับ อยากให้หายก็สามารถคลิกให้หายได้โดยการ delete โอเคนะครับ ถ้าสมมุติว่าส่งงานอาจารย์นะครับ แล้วเส้นมันบางไป คุณไปที่ edit plot ครับ ลูกศรสีขาวนี้นะครับ คลิก พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ มันเกิดการ active แล้วก็สังเกตมีติ่งขึ้นครบทุกมุมนะ คุณคลิกที่เส้นครับ เส้นจะถูก active ครับ เส้นจะถูก active ปุ๊บ ดับเบิลคลิกที่เส้นเบาๆ มันจะเปิดเครื่องมือ edit plot ขึ้นมานะครับ ถ้าคุณยังไม่เคยเปิดเลยมันก็จะช้านิดนึงนะครับใช้เวลาแป๊บนึงนะครับ เราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อปรับเส้นครับ ปรับขนาดเส้นนะครับ ให้เส้นเป็นสีอื่นๆ ให้เส้นเป็นสีต่างๆ เดี๋ยวเครื่องมือมันจะขึ้นมา เห็นไหมครับ คุณอยากให้เส้นเป็นสีน้ำเงิน คุณอยากให้เส้นเป็นสีแดง เห็นไหมครับ คุณอยากเปลี่ยนขนาดเส้นนะครับ เปลี่ยนได้มากมายครับ ลองดูสิครับ 30.0 มันจะใหญ่ขนาดไหน สะใจไปเลยเห็นไหมโอ้ยมันดูไม่ออกอะ่ะ ใช่ไหมครับ คุณก็เปลี่ยนเส้น คุณก็คลิกเส้นให้มัน active แล้วคุณก็เอาให้มันพอดีพอดี สัก6เนี่ยอ่ะโผล่ grid หน่อยเห็นไหมเห็น grid ไหมขึ้นละเท่านี้ก็สวยงามแล้วครับ ส่งงานให้อาจารย์ หรือคุณจะนำข้อมูลจากนี้ไปนะครับ ไปพอตในโปรแกรม Excel ก็ได้นะครับ เอาละครับ ต่อไปสิ่งที่ผมได้ค้างไว้ก็คือพอตอีกระบบหนึ่งชื่อ G2 ครับ ขอกลับไปที่โปรแกรมที่เขียนสมการไว้นะครับ G2 ของผมนะครับ ก็คือค่า damping ratio เนี่ยมันถูกลดลงนะครับ จาก 0.6 เป็น 0.2 ครับ แล้วก็ทำให้พจน์กลางนี้นะครับ คูณกันก็คือ2คูณ 0.2 คูณ 5 นะครับ ก็คือได้ 2 นั่นเองนะครับ แต่การพอตนะครับ เราก็ยังคงแม้จะพารามิเตอร์ซ้ำนะครับ แต่เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ คือ num 2นะครับ เท่ากับ 25 และ den 2เท่ากับ 1 2 และ 25 ครับ เอาละครับไปเพิ่มไปที่โปรแกรม MATLAB ครับ โปรแกรม MATLAB นะครับ ตอนนี้นี่คือข้อมูลของ G1 นะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็สร้างครับ num 2 num 2 เท่ากับนะครับสี่เหลี่ยมนะครับ วงเล็บสี่เหลี่ยม 25 ครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ semicolon ครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องแสดงผลว่า num 2เท่ากับ 25 อีกครั้งนะครับ แล้วก็ den 2 นะครับ เท่ากับ 1 ขอเว้นวรรค2 แล้วก็ขอเว้นวรรค25 ครับ semicolon ครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ แล้วก็สร้างมันให้เป็น transfer function นะครับ โดยการสร้าง g2 ครับ g2 เท่ากับ tf นะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ ใส่รอไว้เลย ไม่ต้องใส่ semicolon นะครับ ตรงกลางนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเศษและส่วนครับ ก็คือให้เป็น num 2 คอมมาและก็ den 2นะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ประโยคท้ายไม่ต้องใส่ semicolon นะครับ enter ไปมันก็จะโชว์ครับ เห็นไหมครับ เป็นเศษ 25 ส่วน s กำลัง2บวก 2s บวก25 ครับ ขณะนี้ g1 g2 มีแล้วนะครับ กดไฮไลท์นะครับ มันเลือกได้ทีละอย่างก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เรามีคำสั่ง Windows ที่เราคุ้นเคยก็คือกด Ctrl ค้าง G1 แล้วก็กด Ctrl ค้าง คลิก G2 เห็นไหมครับว่าที่ Step Plot ก็ยังคงไฮไลท์ขึ้น Active อยู่ คลิกไปเลยครับ มันก็จะรัน 2 กราฟทับกันนะครับ กราฟ G1 นะครับ คือเส้นสีน้ำเงินครับ และกราฟ G2 คือเส้นสีแดงครับ ก็จะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมขอทำให้สีมันชัดขึ้นโดยการขยายเส้นนะครับและสีแดงก็ขยายเส้นครับ อยู่ที่คุณเลยนะครับ ตามอิสระนะครับ จะพบว่าพารามิเตอร์แกน x มันยืดยาวขึ้นเพราะอะไรก็เพราะว่าเจ้ากราฟเส้นสีแดงหรือ G2 เนี่ย มันมีค่า damping ratio ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ต่ำก็คือมันมีแค่ 0.2 เองพอมี 0.2 ปุ๊บ การกระเพื่อมมันเยอะ และ overshoot ก็สูงครับ มันเป็นปกติครับ มันเป็นปกติ การกระเพื่อมมันสูงกว่า 0.6 อยู่แล้วนะครับ 0.6 นี่ สังเกตดีๆนะครับว่าแป๊บเดียวมันเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า steady state เร็วมากเลย เห็นไหมครับ แค่นี้เองเข้าแล้ว แค่ประมาณ 2 วินาทีเห็นไหมครับ คงที่อยู่ที่ 1 แล้วนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ในขณะที่ G2 ครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด เปลี่ยนไปแค่ค่า damping ratio ที่เป็น 0.2 เห็นไหมครับ กระเพื่อมสูงและกว่ามันจะเข้าสู่ steady state ค่อนข้างนานเลยนะครับ ล่อไปเกือบ 6 วินาที หรือ 6 วินาทีนั่นเอง ถ้ามองจากกราฟดีๆด้วยตา และที่สำคัญเลยคือ overshoot ค่อนข้างสูงนะครับ ไม่เหมาะนะครับสำหรับระบบที่เกี่ยวกับอุณหภูมินะ ถ้าเกิดอุณหภูมิมันเกิน100องศา สมมติถ้ามันระบบมันไม่ใช่น้ำอ่ะ มันเป็นพารามิเตอร์อื่น เช่นที่มันทนเกิน100องศาได้ ฮาร์ดแวร์คุณก็จะพังจริงปะเพราะว่าถ้าน้ำเนี่ยมันกลายเป็นไอที่100องศาให้มันกลายเป็นไอก็ระบายออกไปนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นพวก พารามิเตอร์อื่นเช่นสารเคมีบางตัวมันทนความร้อนได้ 200 องศาเงี้ยจุดเดือดเงี้ยโอ้โหฮาร์ดแวร์คุณ plant คุณนี่มีโอกาสนะครับได้สัมผัสกับความร้อนที่เกินจากค่า set point ไปเยอะเลย ไม่ดีนะครับ ไม่ดีก็จะเห็นว่าอะไรครับ ผลการพลอตกราฟนี้ damping ratio ที่มีค่าใกล้ศูนย์นะครับ จะให้ผลตอบสนองที่ค่อนข้าง ไม่ดีนะครับ ไม่ดีก็คือ overshoot สูง แล้วก็เข้าสู่ steady state นานนะครับ เป็นไงครับ พอเข้าใจขึ้นบ้างไหมครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ แล้วก็นักศึกษาของผมนะครับสำหรับนักศึกษาของผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้โจทย์นะครับในการทำนะครับในการแก้ปัญหานะครับ อาจจะสอดคล้องกับปัญหาล่าสุดที่เพิ่งให้ไปนะครับ ก็ให้ทำด้วยมือนะครับ แล้วก็มาลองพอตด้วย MATLAB ดูนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ